ครับสวัสดีครับนี่คือโบเพาะพันธุ์เม็ดพันธุ์นะครับ คือมา500ตัว ลงทุนครั้งเดียวนะครับไม่มีอะไรมีน่าทำดีกว่านี้เลย ลงทุนครั้งเดียว ที่เหลือกำไรหมดนะครับ แล้วก็จะพามาดูลูกนะครับที่ พร้อมจะ รับประทานได้แล้ว พร้อมที่จะค่ายไป ทำเป็น เพาะพันธุ์เม็ดพันธุ์ได้เลยนะครับเอาไปเลี้ยงได้เลยครับตอนนี้บ่อนี้ประมาณ500ตัวนะครับ ระยะเพียง 4 เดือน เดี๋ยวมาดูอีกบ่อนะครับอีกบ่อนี้ก็ อายุประมาณเกือบ3 เดือนแล้วเนี่ย ก็ประมาณไม่ต่ำกว่า500นะครับ แล้วก็ยังมีลูกเล็กๆอีกที่เพิ่งออกมา คือสรุปว่า มันออกได้ทุกวันนะครับเมื่อวางไข่นะครับดูนะครับ เมื่อวางไข่แล้วเลยนะเห็นไหม ปักออกทุกวันนะดู เป็นธุรกิจที่น่าทำนะ เพราะว่าลงทุนครั้งเดียว ไม่ต้องคิดอะไรมากขายไม่ได้ก็กินเป็นโปรตีนอย่างดีนะครับหอยรสชาติอร่อยด้วย น่าลองนะครับเป็น น่าลอง ครอบครัวหนึ่งเลี้ยงก็20-30 ตัวเดี๋ยวก็ขยาย ออกลูกออกหลานเยอะแยะ พอได้กิน ที่เหลือกินก็ขายนะครับ ไม่มีอะไรที่น่าเลี้ยงมากกว่านี้นะครับนอกจากหอยนะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ลงทุนครั้งเดียวที่เหลือก็เก็บผักเก็บอะไรไม่ต้องลงทุน แค่ใช้แรงกายอย่างเดียวนะครับ